遥か空の星が。
หลังจากที่เราได้ดูชินอุลตร้าแมนไปแล้วหลายคนก็คงจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปครับว่าทำไมมันดูง่ายมันดูฮามันดูแปลกไม่เหมือนกับที่เราดูชินก็อตซิล่าที่ดูเครียดเครียดเลยครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นการทำให้มันตรงกับต้นฉบับที่เราดูอุลตร้าแมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นั่นแหละครับที่ดูง่ายง่ายดูฮาฮาตามสไตล์หนังเด็กๆแหละครับและแน่นอนที่หลายคนบ่นกับหนังเรื่องนี้มากที่สุดก็คือความเร็วของหนังหรือสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวออกมาในเรื่องโผล่แป๊บแป๊บตายโผล่แป๊บแป๊บซีมองแท่งโผล่แป๊บแป๊บหายซึ่งก็เป็นสัตว์ประหลาดที่เราคุ้นเคยกันดีในอุลตร้าคิวหรืออุลตร้าแมนนั่นแหละครับแต่ว่าครั้งนี้เขาจับมายัดรวมกันในเรื่องเดียววันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าสัตว์ประหลาดที่โผล่มาในภาพยนตร์ชินอุลตร้าแมนมีตัวอะไรกันบ้างคลิปนี้อาจมีการเปิดเผยข้อมูลสัตว์ประหลาดและความสามารถสัตว์ประหลาดภายในเรื่องซึ่งมันเป็นจุดเด่นของหนังเลยครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูปิดคลิปนี้ไปก่อนและไปหารับชมกันก่อนได้ครับและถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมกันแล้วไปรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับตัวแรกครับโกเมครับปรากฏตัวในนาทีแรกซึ่งทรงพี่แกอย่างกับชินก็อตซิล่าในปี สองพันสิบหก เลยครับซึ่งเจ้าตัวโกเมเคยปรากฏตัวในอุลตร้าคิวในตอนที่หนึ่งเลยครับแต่ว่าครั้งนี้พี่แกโดนกองทัพรถถังยิงตาย ตัวที่สองครับดอกไม้แมมมอสหรือ Flower แมมมอสนั่นเองครับปรากฏตัวในนาทีแรกเหมือนกันครับรูปร่างเป็นดอกไม้ขนาดใหญ่สร้างความเดือดร้อนซึ่งเจ้า Flower แมมมอสหรือดอกไม้แมมมอสตัวนี้เคยปรากฏตัวในอุลตร้าคิวในตอนที่สี่แต่ก็โดนการโจมตีของคาร์บอนไดออกไซด์และรังสีเปลวไฟทำให้มันตายตัวที่สามพีกุยร่าปรากฏตัวในนาทีแรกเหมือนกันครับมันสามารถปล่อยสารเยือกแข็งทำให้ทั้งเมืองนั้นกลายเป็นน้ำแข็งได้อย่างรวดเร็วครับซึ่งเจ้าพีกุยร่าก็เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวในอุลตร้าคิวตอนที่ห้าเช่นเดียวกันครับสุดท้ายนักวิทยาศาสตร์ก็พบจุดอ่อนของมันและก็ถูกยิงตายตัวที่สี่รารูเจียสปรากฏตัวในนาทีแรกเหมือนกันครับแรงกระพือปีกของมันสามารถสร้างแรงลมขนาดใหญ่ทำให้บ้านเมืองพังชิบหายรารูเจียสนั้นก็เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดของอุลตร้าคิวในตอนที่สิบสองด้วยความสามารถของมันที่สามารถล่องหนได้จึงทำให้มันสามารถหลบหนีไปได้ครับรอดตัวที่ห้าไคเกลปรากฏตัวในนาทีแรกเหมือนกันครับมันสามารถยิงสารละลายออกมาจากดวงตาทั้งสองข้างและใช้สว่านตรงปลายเปลือกในในการขุดเจาะดินได้ซึ่งเจ้าตัวไคเกลตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวในอุลตร้าคิวในตอนที่ยี่สิบสี่สุดท้ายด้วยการร่วมมือของ เอส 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 พี และกองกำลังป้องกันตัวเองทำให้สามารถกำจัดมันไปได้ตายตัวที่หกปากกอดปรากฏตัวในนาทีแรกเหมือนกันครับที่มันปรากฏตัวมาเพื่อต้องการแร่ยูเรเนียมเป็นอาหารซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวในอุลตร้าคิวในตอนที่สิบแปดเช่นเดียวกันครับซึ่งหน่วย เอส เอส พี ใช้วัสดุกัมมันตภาพรังสีให้มันคาบที่ปากทำให้มันต้องแข็งแบบนี้เลยครับแหม่ตายสภาพเดียวกับชินก็อตซิล่าเลยปากอดตายเจ็ดเนรอนก้าปรากฏตัวในช่วงต้นเรื่องครับซึ่งเจ้าเนรอนก้าตัวนี้ได้เรียนรู้วิธีการแปลงไฟฟ้ามาเป็นพลังงานจึงทำให้มันสามารถดูดกลืนไฟฟ้าจากสายเคเบิลใต้ดินทำให้มันมีร่างกายขนาดใหญ่ด้วยผลจากการทำงานของอิเล็กตรอนและอิออนจึงทำให้มันสามารถล่องหนได้ซึ่งเจ้าเนรอนก้าตัวนี้เคยปรากฏตัวในอุลตร้าแมนตอนที่สามแหละครับแต่ด้วยการเปิดตัวอุลตร้าแมนแบบนี้ทำให้อุลตร้าแมนสามารถทำลายภูเขาไม่ใช่ครับสามารถกำจัดมันไปได้ตาย แปดกาโบราปรากฏตัวต่อมาจากเจ้าตัวเนรอนก้าเลยครับผิวหนังของมันมีความแข็งแกร่งมากกว่าเลก้าถึงห้าเท่ามันสามารถกางครีบออกมาในเฉพาะเวลาที่ต่อสู้กับศัตรูตอนที่มันกินแร่ยูเรเนียมนั้นมันจะแผ่กัมมันตภาพรังสีออกมาด้วยซึ่งเจ้าเนรอนก้าตัวนี้เคยปรากฏตัวในอุลตร้าแมนตอนที่เก้าแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกอุลตร้าแมนกำจัดทิ้งไปครับตายตัวที่เก้าเอเลี่ยนซาลับปรากฏตัวต่อมาเลยครับเอเลี่ยนซาลับนั้นเป็นจอวางแผนครับจอบงการนู่นจอบงการนี้และโยนความผิดให้กับอุลตร้าแมนครับตอแหลเก่งอีกด้วยครับซึ่งเอเลี่ยนซาลับเคยปรากฏตัวในอุลตร้าแมนในตอนที่สิบแปดครับแต่ว่าก่อนนั้นแหละครับด้วยความที่มันไม่เก่งทางด้านการต่อสู้เอาซะเลยมันก็เลยถูกอุลตร้าแมนฆ่าตายไปครับตาย ตัวที่สิบเมฟิรัสปรากฏตัวต่อจากเอเลี่ยนซาลับเลยครับซึ่งเจ้าเมฟิรัสตัวนี้เขามาทำธุรกิจครับซึ่งสร้างอุปกรณ์ที่สามารถทำให้มนุษย์ตัวใหญ่และมีพลังที่ปกป้องตัวเองได้แต่หารู้ไหมว่าเจ้าเอเลี่ยนเมฟิรัสนั้นเขาต้องการที่จะปกครองดาวดวงนี้ครับเมฟิรัสก็คือหนึ่งในตัวร้ายในอุลตร้าแมนที่ปรากฏตัวในตอนที่สามสิบสามแต่ว่าสุดท้ายด้วยความที่เขากลัวโซฟี่แบบขี้หดตดหายเขาเลยบอกว่าพอแล้วไม่เอาอีกแล้วแล้วก็กลับไปเลยครับรอด ตัวที่สิบเอ็ดครับเซตตอนครับปรากฏตัวในตอนท้ายของเรื่องในมุมมองของชิลเตอร์แมนเซตตอนคืออาวุธทำลายล้างดวงดาวครับและมีลักษณะเหมือนกับหุ่นยนต์ขนาดใหญ่มากมาซึ่งเจ้าเซตตอนปรากฏตัวในอุลตร้าแมนตอนที่สามสิบเก้าแต่ด้วยความร่วมมือของ เอส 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 พี และอุลตร้าแมนจึงสามารถกำจัดเจ้าเซตตอนมาได้นั่นเอง ไม่น่าเชื่อเลยว่าความยาวของหนังหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ยอันนี้ไม่รวมเพลงจบนะครับจะบรรจุสัตว์ประหลาดมากถึงสิบเอ็ดตัวเลยแต่ว่าก็นั่นแหละครับตั้งแต่โกเมสแมมมอสพีกูราไคเกลปากอสมันโผล่มาช่วงนาทีแรกครับ แล้วก็พร้อมกับฉากตายของพวกมัน ซึ่งอีก ห้า ตัวที่เหลือก็คงเป็นตัวดำเนินเรื่องราวกันไปครับ และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ อย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปได้อีกเช่นเคยครับ และตอนนี้เรามีเสื้อหนังหมา สามร้อย บาทหนังแมว สามร้อย บาท และหนังหมี limited สี่ร้อย บาททุกตัวส่งฟรีกันไปครับ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีกำลังทรัพย์มากพอเนี่ยก็ช่วยเราดูหนังหมาของเราเยอะๆ เพื่อเพิ่มกำลังใจกับเราหน่อยแล้วครับ เพื่อให้วงการโทคุของเรานั้นยังไม่ตาย อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เนี่ยเราเนี่ยจะสร้างหนังหมาเป็นสัตว์ประหลาดและไปโผล่ในชินอุลตร้าเซเว่น โอ๊ย